โอเค เดี๋ยวแม็กทีหลังก็ได้ใส่ไปก่อนแล้วค่อยพนักงานแม็กเย็บทีหลัง เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆโยงค่อยๆจะได้งามๆค่อยๆทำคนละกิ่งคนละกิ่งหนูเอากิ่งล่างๆก็ได้
ต้องได้แน่ๆใช่ไหม
แล้วต่อกันก็ได้ ต่อกันก็ได้ระวังระวังกิ่งหักนะเบาๆ
ไปต่อแบงค์กันออกมา
นี่ เอากิ่งใหม่ก็ได้ต่อกันยาวๆนะครับกิ่งล่างๆยังว่างอยู่
อ้าวได้ได้ขอโทษทีใบเจ็บเลย ใบเจ็บเลยเอาหนึ่งก็ทำไงอ่ะ
อย่าให้ไปโดนเขานะ
ต่อไปนี่เป็นสายสวรรค์เลย ใบเจ็บเลย
เอาไปโดนใบ
โอ้ เจ็บใบเจ็บเลยอ่ะโห